เวลานี้หาครูใหญ่ได้แล้วความจริงครูใหญ่ท่านนอนอยู่ใกล้ๆแต่ผมมองไม่เห็นเองสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านหลายตั้งใจฟังเวทนานุปัสนามาหาสติปฐานผมจะขอนำมาพระพุทธคตบทพมบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสศีบรมศาสตร์สันดาสมาสมพุทญาทรงตรัส มาแปลออกเป็นภาษาไทยแล้วแปลในปัจจุบันสำนวนมันไม่เพราะก็ขออาภัยด้วยมิเชนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าผมสร้างธรรมะมาสอนเองเพ่งกล่าวว่ากระทันจากพิกเวีพิคุซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนพิสุทหลายก็อย่างไรพิคุ ทีสุย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาคือความสวยอารมณ์คำว่าเวทนาเนี่ยก็ได้แก่อารมณ์ที่เราเข้าไปสัมผัสเขาตามบาลีท่านเรียกว่าสวยอารมณ์ในเวลาในเวนัคือว่าสวยอารมณ์ในเวทนานันอยูอย่เนืองเรียง ให้กล่าวว่าดูก่อนพิสุจ์ทั้งหลายพิสุจ์ในพระธรรมวินัยนี้เมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาเมื่อเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาเมื่อเสวยอาทุกขมาสุขเวทนาคือไม่สุขไม่ทุกข ก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยอทุกขรมสุขเวทนาคือไม่มีสุขไม่มีทุกข์มันเฉยเฉยใจมันว่างว่าสบายสบายหรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่มีอามิตรคือเจอือวิดกรรมกามคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่เจอือวิเดอมิตคือกรรกามคุณหรือเมื่อ <c oughs> หรือเมื่อเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีวิอมิตรคือที่ไม่เกี่ยวิธิการมาคุณก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรหรือเมื่อเสวยสุขเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร หรือเมื่อเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอามิตรหรือว่าเสวยทุกขเวทนาอทุกอทุกเวทนาที่มีอามิตรก็รู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยอทุกขเวทนาอทุกขมาสุขเวทนาที่มีอมิตรอทุกขมาสุขที่หมายความว่าไม่ทุกไม่สุข หรือว ah, ่าเสวยอทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรกร็ู้ชัดว่าบัดนี้เราเสวยไอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรดังนี้พิสูจย่อมพิจารณาเห็นเวทนาภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นเพเห็นเวทนาภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นเวทนาทั้งภายในและภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในเวทนาบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในเวทนาบ้างก็หรือสติว่ามีเวทนานี้มีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะภายในเกิดเธอ ต่เทียงสัตว่าเป็นที่อาศัยสัตว่าเป็นที่ละลึกเราย่อมไม่ติดอะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนวิสุทธัหลายเธอย่อมพิจารณาเวทนา,นาในเวทนาเนียงๆโดยอย่างนี้ <c oughs> นี่ผมเอามาอ่านให้ฟังเพราะเป็นการป้องกันท <c oughs> ี่จะหาว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาสอนเสเอง แค่กลายเป็นว่าไว้เขาลือกันนะว่าเวลานี้ผมกลายเป็นพระพุทธเจ้าไปองค์แล้วเขาลือกันว่าสร้างธรรมะขึ้นมาสอนในความจริงนี้ไม่ใช่เข้าใจพลาดธรรมะใดๆที่สอนท่านก็นำมาจะาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผมไม่จะสับปันอยู่แล้วมานั่งพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจา้า ว่าเมื่อเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยสุขเวทนาเมื่อวสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนาหรือว่าเราไม่มีความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มีก็รู้ชัดว่าเวลานี้มันเฉยๆไม่มีทั้งความสุขแต่ความทุกข์ตอนนี้เป็นอนวุวาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มาพิจารณาถึงอารมณ์ที่เราสัมผัสเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสเป็นสำคัญเวลานี้เรามีสุขหรือว่าเวลานี้เรามีทุกหรือว่าเวลานี้เราไม่มีสุขไม่มีทุกมีอารมณ์สบายสบายอารมณ์สบายสบายนี่เขาเรียกโอเบขาลม อารมณ์ไม่เกาะหน้าอารมณ์อารมณ์ไม่เกาะสุขอารมณ์ไม่เกาะทุกข์มีจิตเป็นจิตที่มีความสุขมีอารมณ์ว um, <te> <in> <IEL> ่า okay. งคําว่าว่างในที่นี้คือว่างทั้งกุศลธรรมและว่างทั้งอกุศลธรรมคําว่ากุศลเป็นจุดที่เกาะไม่มีสําหรับจิตหรืออกุศลที่เกาะไม่มีสําหรับจิตเป็นจิตที่มีอารมณ์เป็นสุขอย่างยิ่ง อารมณ์ตอนนี้เป็นอารมณ์ที่เราต้องการอย่างที่ท่านทั้งหลายเจริญพระกรรมฐานจุดใดจุดหนึ่งจิตไปเกาะภาพแสงสีบ้างจิตไปเกาะอารมณ์อะไรต่ออะไรบ้างอันนี้ที่ถือว่ายังไม่ดีจิตจะมีความวุ่นอยู่แต่ว่าจิตมีความเฉยๆมีความสุขเยือกเย็นอันนี้จิตตรงนี้เราต้องการ นี่การที่เดเสวยสุขแลสวยทุกมันยังเป็นโลก,กีวิสัยยังไม่ชื่อว่าเป็นจุดความดีเป็นจุดความเด่นในพระพุทธศาสนานี่มาดูต่อไปท่านกล่าวว่าเมื่อเสวยอาทุกขกมาสุขคือไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ชัดว่าเราสวยไม่สุขไม่ทุกข์ที่ต่อไปท่านกล่าวว่าหรือว่าเสวยสุขเวธนาที่มีอมิคือเจือวิเดกามคุณก็รู้ชัดว่า สวยสุขเวทนาที่มีอมิตเป็นสำคัญคำว่าเวทนาแปลว่าสวยอารมณ์อารมณ์ที่มีความสุขความสุขที่มันเกิดขึ้นกับใจก็ได้แก่สิ่งของที่เรามีอยู่หรือว่าคนหรือว่าสัตว์คำว่าอมิตรเนี่ยต้องมีเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเป็นวัตถุเป็นวัตถุที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม ถ้าเราได้มาเรามีความดีใจในเรื่องนี้ว่าสิ่งนี้ที่เราปรารถนาเราได้แล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขเวทนาที่เจืยพุทธอมิตรคือกรรมมาคุณวิ่งของไม่ดีนะครับขอบอกไปเลย <c oughs> ถ้าเรามีความดีใจพร้นได้ของที่เป็นน้ำได้ของก็มาที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เรายึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรานี่มันเป็นของไม่ดีนะครับให้พยายามพิจารณาให้รู้ว่าเวลานี้นะจิตของเราไปเกลีอยกล่วกับกรรมาคุณหรือเปล่านี่เมื่อรู้แล้วก็ต้องหาทางละกรรมมาคุณไม่ได้หมายถึงผู้หญิงหรือไม่ได้หมายถึงผู้ชายเสมอไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกที่เราได้มา มันเป็นวัตถุชื่อว่าเป็นเรื่องของกามคุณกามะแปละวะ่าความใกล้คือเป็นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสตามที่ประสงค์เพิ่มหน้าของกามสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ดีถ้ารู้สึกโกวธนามันเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องหาทางตัดตัดเจียนได้ศพกรรมฐานในนี้ไม่มีสินะ ก็ต้องตัดเช้นด้วยดัอมนาจหนึ่งปฏิโกริสัญญาหรือว่าธาตุสี่หรือว่านาวสีเก้าย้อนหลังเข้าไปตามที่เราเรียนมาแล้วว่ากามาคุณมันเกิดขึ้นเพราะว่เรามีความลหลงไหลฝ่ายฝันผิดคิดว่าของทีกรบลเป็นของสะอาดคิดว่าของที่มันไม่เที่ยงเป็นของเที่ยง คิดว่าเป็นของที่จะต้องสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัวนี่เป็นอารมณ์ผิดเราก็เลยใช้ทั้งสมถะและวิปัสสนาเข้าประหัตประหารเสืยทันทีนี่หมายความรู้เวทน,นาที่เกิดในอารมณ์จงกระทั่งอารมณ์ของเราไม่เกาะในกามคุณนั้นมีความระเกียดในกามคุณเรียกว่านิพิทายาน เมื่อจิตเข้าถึงสังขารุปเปคาญาณมีอารมณ์วางเฉยไม่เนื่องเลกามาคุณทั้งหมดอย่างนี้ถ้าจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ใช้อย่างนี้นะครับอารมณ์นี่พูดถึงอารมณ์ไม่ใช่จิตอารมณ์มันก็มาจากจิตแต่ว่าด้านจิตท,ท่านบว้ว่าไว,ว,ว้อีนหนึ่งที่จะไปซ้ํากัน ท่านว่าต่อไปหรือว่าเสวยสุขเวทนาที่ไม,ม่ม uh ีอวิชไม่มีมิตคือไม่เจือได้กรรมคุณก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทนาที่ไม uh ่มีมิตรนี่สุขเวทนาที่ไม่มีม e uh ิตรเป็นยังไงที่ไม่เจือได้กรรมคุณก็ได้แก่อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในศีลอารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในสมาธิ อารมณ์ที่เราพอใจอยู่ในวิปัสสนาญาณน,นี่อย่างหนึ่งสูงไปนิดไหมครับถ้าสูงไปก็ลดไปหน่อยหนึ่งอารมณ์ที่เรามีความพอใจอยู่ในเจรณะทั้งสิบห้าประการเราจะทำดีครบถ้วนถึงเต็มระดับหรือไม่ก็ตามแต่ก็ยังทำอยู่ เมื่อขึ้นชื่อว่าจิตของเราน้อมเข้าสู่ในธรรมที่องค์องค์สมเด็จพระบรมโ,ฆโฆูมีความต้องการหรือว่าจิตของเราตั้งมั่นอยู่ในพรหมวิหารสีจิตก็มีความสุขที่ไม่เจือวิติกามคุณหรือว่าจิตของเรามีกำลังใหญ่เพื่อทรงอิทิบาททั้งสี่ประการระหัสประหารความชั่วให้คนไปจากจิต ถึงแม้ว่าจะพ้นไปไม่นานเป็นแค่กระตาทางกร,ระบรหารที่โชค,คราวก็ยังมีคุณมีประโยชน์ชีวจิตมีความสุขสุขที่ไม่เกี่ยวพนไปด้วยมิตรคือกรรมคุณท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าสุขือว่าหรือเมื่อสวยทุกขเวทนาที่มีอมิตรรู้ชัดอยู่ว่าเวลานี้สวยทุกขเวทนาที่มีอมิตร ให้ทุกเวทนาที่มีอมิต่หมายความว่าของที่เราได้มาคนที่เราได้มาสัตว์ที่เราได้มาเราได้มาทีแรกพอเข้ามาแล้วมันก็เกิดความเดือดร้อนต้องปกครองกันต้องเอาอกเอาใจกันต้องระมัดระวังรักษาวัตถุทุกอย่างไม่แต่คนยิ่งคนหรือสัตว์มีความร้ายแรงมากก็ต่างคนต่างมีความคิด ถ้าเราได้คนที่มีความเห็นผิดไม่เคารพตัวระเบียวบินัยศีลสมาธิปัญญาความหนักใจไม่จะเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็ต้องถือว่าเป็นกฎธรรมดาคนเกิดมาในโลกแล้วที่จะหนีอการอย่างนี้ไปมันคนมันหนีไม่ได้เพราะไม่เกิดมาเป็นคนมันก็ต้องอยู่กับคน เกิดมาเป็นคนแดงของคนมันมีสัตว์มันก็ต้องอยู่กับสัตว์ด้วยเกิดมาเป็นคนมันเป็นแดงของวัตถกุก็ต้องอยู่กับวัตถุเราจะหน,น,นีมันไม่ได้ในเมื่อทุกประเภทนี้เกิดขึ้นเราก็หนกำลังใจสมาคิดว่าการทรงชีวิตอยู่นี่ไม่นานไม่ช้านานเท่าไหร่ชีวิตของเราก็จะมันไหลคือพิพิาศไปจมนไ,ไปในดิน ในเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นโดยอามิตรประเภทนี้เราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าสิ่งใดที่เราควรจะรักษาไว้ได้ก็รักษาไว้ถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดทุกข์มากขึ้นก็กําจัดมันไปเสียถ้าเป็นวัตถุกโ,กโยนทิ้งเป็นคนรละสว์ก็เลิกคบเป็นอันว่าเราหาทางหลีกหาทางเลี่ยงให้พ้นจากอารมณ์ทุกข์หนักที่มันไม่ควรจะทุกข์เกินไป แต่ว่าถึงกระไรก็ดีถ้าการปกครองคนเมื่อครูอยู่คนคนอยู่ด้วยกันโหมมากหรือว่าเรามีวัตถุเป็นสมบัติมันก็มีอารมณ์ทุกข์เป็นของธรรมดาทางนี้ก็เว้นไว้แต่อารมณ์ของพระอรหันต์เท่านั้นที่ท่านไม่มีความทุกข์ท่านถือว่าสภาวะของโลกปกติมันเป็นอย่างนี้ท่านก็ใช้อุเบกขาญาณเขาสังขารุเบกขาญาณเขารอบงาตัด ความพอใจในวัตถุทั้งหลายต่างๆเสียถือว่าเป็นอารมณ์ปกติมันมีมาก็มีไม่มีก็แล้วไปแต่ว่าถ้าคนไม่ดีนะันพระพุทธเจ้า,านนท่านก็ไม่เอาไว้อำนาจขอท่านอย่างท่านพระวกลิไม่สนใจนะับธรรมวินัยพอใจในความสวยสดงดงามพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงไล่ออกจากสำนักอย่างพระชนะเป็นคู่ทุกคู่ยากมาทัานแต่กรอนบวชเป็นสหชาติในเมื่อไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวีนัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศัสธาก็ทรงสั่งให้สงลงพมทันคือไม่คบหาสมาคมด้วยอย่าไปหาใครก็ห้ามไม่อย่าไปพูดด้วย มนเล็วแล้วจงอย่าคบถ้าเขาดีแล้วจึงคบนี่เรานี่ก็เหมือนกันในเมื่อไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดีถ้ามันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์มากเกินไปแล้วก็อย่ามันทิ้งไปเสียอย่าไปสนใจอย่าไปอะไรในมันถ้าคืนบ้าอะไรในมันเข้ามันก็จะทําให้เราต้องตกไปสู่อบายภูมิหรือว่าเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ยังใยเขาปยิดถือเมื่อัต <t unlikely> <twisting> ั้งกล่าวต่อไปว่าหรือเมื่อสวยสุขเวทนาที่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเวลานี้เราเสวยสุขเวทุกเวทนานะไม่ใช่สวยทุกให้ทุกขว่าไปแล้วรือว่าต่อไปอีกว่าหรือว่าเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตรก็รู้ชัดว่าเสวยทุกขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ผู้ขเวทนาที่ไม่มีวิอมิตรได้การณมวิตกคิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีกินไหมวันพรุ่งนี้เจ้าหนี้จะมาทวงไหมวันพรุ่งนี้จะมีอันตรายมาถึงเราหรือไม่แลาเวลานี้ใครเขาจองล้างจองฝ่านกันบ้างเราจะมีสภาพภาวะเป็นยังไงวิตกถึงลูกวิตตกถึงหลาน ที่อยู่ห่างไกลจะมีความสุขหรือความทุกข์ในเวลานั้นไม่มีของอยู่ข้างหน้าจะนั่งนึกไปเองถ้าอรมนั่งนึกขึ้นมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าเรื่องธรรมดาอย่างนี้อย่าสนใจเพื่อประโยชน์อะไรมันจะมีหรือไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราแก้ไขไม่ได้ถ้าสิ่งใดถ้าเป็นกฎของกรรมเราก็ไม่สนใจ เราเองเราก็ไม่สนใจในขันห้าคือร่างกายของเราเหมือนกันเราก็ไม่สนใจในโลกกระททั้งแปดรายการมันจะสุขมันจะทุกข์ก็ช่างพวามันเราเกิดคนเดียวเดียวก็ตายตายแล้วคนแล้วกันไปคําว่าแล้วกันไปก็หมายความว่าเราก็ไม่ติดใจในขันห้าต่อไปปล่อยให้มันตายตายแล้วก็นเลิกกันคือชื่อว่าขันห้าประเภทนี้ไม่มี ความจิตให้สบายถือว่าเวลานี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังไม่แก่แต่เตรียมจิตไว้แก่คือว่าความวางเฉยใน,นเมื่อกฎกงกรรมเกิดขึ้นฟังกันต่อไปดังกล่าวว่าหรือเมื่อสวยอทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตร็กรกู้ชัดว่าสเสวยอทุกขสุขเวทนาที่มีอมิตร าอาทุกขมาสุขจะหมายความว่าทั้งไม่สุขแล้วก็ทั้งไม่ทุกข์อารมณ์สบายบายที่มีอมิตรหมายความว่าอย่างไงหมายความสมมติว่าเราเป็นนักเจริญกสิณจับภาพกสิณขึ้นหรือว่าเราเป็นนักเจริญพุทธานุสติกรรมฐานจับภาพพระพุทธรูปขึ้นเมื่อภาพนั้นปรากฏชัดอารมณ์จิตมีความสุข าาเพือารมณ์จิตเป็นฌานอารมณ์จิตก็ทรงตัวมันก็มีความสุขแต่ว่ามีอามิตรเป็นเครื่องเกาะก็ได้เกิดรูปของกสินหรือว่า,ารูปของพระพุทธรูปเป็นต้นอย่างนี้เรียกว่าเสวยอทุกขมสุขเวทนาที่ไม่มีท,ที่ที่มีอมิตรท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าเมื่อสเสวยอทุกขสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตร ก็รู้ชัดว่าสวยอุทกกรมสุขเวทนาที่ไม่มีอมิตรอันนี้ก็ได้แก่วิปัสสนาญาณว่าเราไม่สุขเราไม่ทุกข์เพรอะไรเพราะว่าเราไม่มีอารมณ์ใจยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เราเรียกกันว่าเราและของเรา เราถือกันนะักกันหนาะว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่มีความสําคัญที่สุดคือร่างกายเปาะเรารักจริงตอนนี้เราก็พิจารณาว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่เข้าใจของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรือนร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตชั่วคราวเราสักแต่ว่าอาศัยมันเท่านั้น ย้อนกข้าไปหาในตอนต้นว่าร่างกายมีอะไรบ้างคือหนึ่งปฏิคูลอาการสามสิบสองเต็มด้วยความสุขปรกธาตุสี่ร่างกายมีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟไปชมกันชั่วคราวเท่านั้นแล้วมันก็เสื่อมโทรมเป็นปกติธาตุสี่มีสภาพนราสร้างศพในป่าช้าร่างกายนี้มีสภาพนรร้างศพในป่าช้า มันเป็นขอหน้าเกลียดมันเป็นขอหน้ากลัวเราไม่พึงปรารถนาในมันเราจะตัดภาระมันเสียโดยเราไม่ยึดถือว่ามันว่าเป็นเราเป็นของเราที่เมื่อร่างกายนี้เมื่อมันสลายตัวไปแล้วเมื่อไรก็ช่างมันมันจะมีความสุขมันจะมีความทุกข์ตามสภาพของมันก็ช่างมันสิ่งใดที่แก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้ก็ไม่แก้ไข ท่านกำลังใจให้เป็นสุขทั้งกำลังใจให้มีความเบื่อนหน่ายว่าร่างกายสุขปรกมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันจะต้องสลายตัวไปในที่สุดมันไม่ใช่เป็นที่พึ่งที่อำนาจของเราท่้กล่าวต่อไปว่าดังนี้พิสุย่อมพิจรารณาให้เวทนาในเวทนาคือภายในบ้าง ใเวทนาในภายในก็มายความว่าพิจารณาเห็นเวทนาในกายของเรานะในจิตใจของเราว่าเวทนาอย่างนี้มันเป็นธรรมดาของบคุคคลที่ทรงกันหา้าจะต้องประสบเราไม่มีความพอใจในกันหา้าเวทนาจะได้ไม่มีนั้ดตงกล่ววาวต่อไปว่าย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาเป็นใบใย,ยนอกบงัง นั่นก็พิจารณาว่าเรามีความรู้สึกทุกอย่างนี้สุขอย่างนี้เมื่ีรมกลุ่มอย่างนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับเราเป็นอันว่าเราก็ดีเขาก็ดีไม่มีใครมีความสุขเป็นคนที่ประกอบไปด้วยความทุกข์ท่าเกาะกันห้าหรือว่าทุกในด้านของอรรยสัต์ถ้ายังหลงไหลฝ่ฝันอยู่ในคันห้าเพียงใดเราก็ต้องมีความทุกข์อยู่เสมอ เขาก็มีสภาพเช่นเดียวกับเราจะสนใจอะไรกับสำหรับเราหรือเขาข้อต่อไปแตงกล่าวว่าย่อมพิจารณาในเวทนาในเวทนาทั้งภายในบ้างทั้งภายนอกบ้างคือมีความรู้สึกว่าเรากับเขาคนภายนอกมีเวทนาอย่างนี้เหมือนกันต่างคนที่เกิดมาแล้วต่างคนต่างไม่มีความสุขทุกคนแบกบทุกอยู่วันยังค่ำคืนยังรุ่ง มันจะมีความดีอะไรสำหรับการเกิดท่านกล่าวถดยว่าย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปบ้างนี่หมายความว่าเวทนานี่มันไม่ส่งตัว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวมันก็ว่างจากอารมณ์ไม่ก่อสุขไม่ก่อทุกข์มันไม่มีสภาพ <c oughs> มันไม่มีสภาพกีรังย่างยืนอะไรให้ปรากฏ้วต่อไปองค์สมเด็จพระบร,รมสุขวิก็กล่าวว่าหรือก็สติคือนึกว่าเวทนามีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าเกิดเธอนั้น มีหมายควาเวทนาใดๆก็ตามที่มันจะเป็นสุขหรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข <c oughs> ์เพราะอารมณ์ของปุตุชนนั้นที่มาตั้งอยู่คือมันทรงอยู่จะพาะหน้าเราไม่ใช่ตั้งอยู่ข้อน้าความจริงมันตั้งอยู่ในใจหน้าคือหน้าใจท่านบอกว่าให้พิจารณาเพียงว่าสักแต่ว่าเป็นที่รู้เท่านั้น คือว่ารู้ว่าเวลานี้มันสุขรู้ว่าเวลานี้มันทุกหรือว่าเวลานี้ไม่สุขไม่ทุกมันมีความสุขเพราะอาศัยอมิตรกรรมคุณแล้วว่ามีความสุขเพราะไม่อาศัยอมิตรมีความทุกข์เรื่องมีเพราะอาศัยอมิตรหรือมีความทุกข์ที่มาอาศัยัำอมิตรเราจะไม่ยึดถือมันเป็นสาระเป็นแก่นสารไม่ถือับขสาระว่ามีความสําคัญ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเวทนาทั้งสามประก,การที่เราจะต้องทิ้งเราต้องการคือพระนิพพานต่อไปองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าเธอย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วยคือไม่ยึดถือในเวทนาด้วยและก็ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกด้วยดูก่อนพิสุทั้งหลายพิสุ ย่อมพิจรารณาเห็นเวทนาในเวทนาเนืองๆอยู่อย่างนี้ <c oughs> นี่หมายความว่าในเมื่อเราไม่ยึดไม่ถืออะไรทั้งหมดเวทนาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้คำว่าช่างมันําว่าช่างมันคือเราไม่สนใจและก็ไม่ยึดถือเมื่อไม่ยึดถือเวทนาแล้วก็ไม่ย,มไมย,ไมยึดถือทุกอย่างในโลกจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี จะเป็นวัตถุคนดีเราไม่มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้ารมปล่อยอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หลายทราบหรือเปล่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในด้านสมถะในเบื้องตน้นถ้าตอนท้ายสอนในด้านมิปาาัสนาญาณใช้อารมณ์ละใช้อารมณ์ปล่อยเป็นอารมณ์ของะนิพานคือว่าจิตเราไม่เกาะในเวทนาที่เป็นโุกเป็นทุกข์ แล้วก็ไม่เกาะเวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่เกาะเวทนาที่มีอมิตรหรือไม่มีอมิตรแล้วก็ไม่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถ้าอารมณ์ทรงตัวอย่างนี้ได้นั่นคือเป็นสภาวะของพระราหารันอะลบรรดาพระโยคาวจรหลายคำแนะนำกันสำหรับในเดือนมหาสติปัฏธานาสูตร ในเวทนานุปัสนามาหาคติปทานสำหรับคืนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบรรดาท่านประโยคขาวจร์ทั้งหลายจงปฏิบัติด้วยจริยาคือหรือว่าจริยาตามที่ท่านต้องการไหมายความิริยาบทที่ท่านต้องการจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเป็นโยมกงก็ได้จึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี